ฮิปโปเตมัสฮิปโปเตมัส
โปเตฮิปโปโปเตมัส อุ้ย เดินมากัดมามีได้ไงเนี่ย
กัดแบบนี้ได้ไงไปขอโทษเลย
น้องพี่บอกว่าน้องพี่รักใครมากนะ
มามีมา
ไหนบอกพ่อพ่อซิว่ายังไง
เจ้ามามีมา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 
แล้วรักพ่อพ่อไหม
แล้วพ่อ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 อย่าพ่อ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 
รักพ่อพ่อเท่าไหร่
อย่าพ่อพ่อหนูเลยค่ะ
หนึ่งพันสามแล้วลูก
ไปที่
ตะปาก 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 จับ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  อืม
ว่าพ่อพ่อมาที่มาที่นี่
อะไรแล้วลูก
พ่อพ่อมาที่นี่
อ่ะพ่อมาตรงนี้โอเค
พ่อพ่อมาที่นี่
ได้ได้ได้อ่ะพ่อมาแล้ว
พ่อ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 มาที่นี่
อ่ะพ่อมาตรงนี้โอเค
วิดูดูดู
อ่ะ
ดู
ตะปาก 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 เอาสปาบนเตียงบ้างไหม
เยอะมาก
หนึ่งสองสามจ้า ตะปาก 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 ทำอะไร ทำอะไรแน่อย่าปีน
B C D F G
แน่ไม่เหยียบหนังสือลูกไม่เอา เอาไปวางเลยกินเสร็จแล้วเอาไปวางได้ไหมเอามาให้พ่อแล้วกันมาเดี๋ยวพ่อวางเอง อ่ะ เหนื่อยใช่ไหมอ่ะ
Everything. Everything.
อ่ะให้พี่พีกินด้วย
T S A.
อ่ะได้ครับ เก่งกันจริงๆเลยหืม ให้น้องกินก่อนสิลูกให้น้องกินให้เสร็จก่อน อ่ะเห็นไหม พี่เอามาให้แล้ว
เป็น ใครเขาพูดเขาพูด
ใครพูดมันมีดูคลิปแน่เลย
นี่ไหม
เฮ้ยอ่ะป้อนป้อนป้อน
ปอปอ
แบ่งกันกินใช่ไหม
ปอกี่ตัวเหรอ
อืม เอาพ่อกินด้วยได้ไหมครับ
ได้เลย วิธีเอวิธีเอค่ะ
อืม เป็นอะไรลูกหนูล้วงอะไรเนี่ย พี่พอแล้ว พี่ดีทำอะไร ไหน
เย้เย้เย้
ให้ได้อาบก่อน
เย้เย้ มันก็ลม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 อยู่ มันก็อยู่ลมลม
นี่ทำอะไรอ่ะ
ลม มันก็อยู่
เขาทำอะไร
ลม ลม
ไม่รู้
ลม
พระพี่พระพี่ทำอะไรลูก
ลม ลม ลมลมลม
ล้มเหรอ
พี่ทีออกมาแล้วอย่าไปเข้าไปในที่นอนไง
มามา
โปเตฮิปโปโปเตมัส อุ้ย เดินมากัดมามีได้ไงเนี่ย
กันแบบนี้ได้ไงไปขอโทษเลยก่อนแบบนี้เลย
เอ้า คนนี้ก็จะมากัดอีกคนนึงแทนที่จะมาเป่าให้มามี
ขอโทษแบบนี้เลยเร็วๆ
โอ้โหเป่าเอาแต่ลมสิลูกเอาแต่ลม
ไปกอดแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
กอดเลยกอดด้วย กอดแล้วหอมด้วย
อืม พี่ทีหอมมามีแล้วนะแล้วน้องพี่อะน้องพี่จะหอมมามีไหม
อ้าวหมาป่ามาเร็ว
พี่ทีเขาหอมมามีไปแล้วด้วย ไหนพี่พี
เร็วเร็วหมาป่าเร็ว
พี่พีบอกว่าพี่พีรักใครใครรักใครมากนะ
พระพี่รักใครมากนะ เมื่อเช้าพระพี่บอกว่าไง
ไม่เอาพระพี่บอกว่าพี่รักใครมากนะ
พระพี่
ไม่ได้ ดี
เขาพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่ไม่เช้าไม่ใช่อ่ะ
ครั้งแรกอะนะพูด
ก็เขาตื่นมาแล้วเขามากอดยังไง
อ้าพี่พี
พี่ทำอะไร
เอาน้ำลายไปป้าย
เฮ้ย
ไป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 
โด
เฮ้ย
นี่ถอดกิฟเช็ดเลยเดี๋ยวนี้
อ่า ใส่บีใส่บี
ใส่บิ๊บอย่าเลียสิลูก พี่พี
แน่ ตีเลยดีไหมเนี่ย
ที่ที่ก็
หืมทำโทษ
ให้มามี
กับว่า
ดีไหมเนี่ย
ทำโทษไหม
ที่ที่กับว่าดูที่กับเจ็บว่าที่เจ็บทบีทบี
ทำโทษดีไหมเนี่ยเราอ่ะ
ไม่ใส่แล้ว
ดูที่กับว่าดูที่
ยกมือขึ้น
ดูที่
เมื่อเช้าน้องพี่บอกว่าน้องพี่รักใครมากนะ
มามีมา
ไหนบอกพ่อพ่อซิว่ายังไง
เจ้ามามีมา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 
แล้วรักพ่อพ่อไหม
แล้วพ่อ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 อย่าพ่อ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 
แล้วพ่อพ่อเท่าไหร่
อย่าพ่อพ่อหนูเลยค่ะ
หนึ่งพันสามแล้วลูก
อะไร
หนึ่งสองสาม
อ๋อ แล้ว
รักพ่อพ่อมากไหม
แล้วแล้วแล้วกล้วยเมื่อวันเมื่อวันก่อนนี่ชิ้นเท่าไหร่นะ
หนูโทรถาม
กล้วยชิ้นจิ๊ดเดียวอ่ะ
ก็กี่บาท
ก็จริงหนูถาม
หนึ่งสองสาม
ก็จริงหนู
โอเค
อ่ะเอาไป
หนู
ไปอาบน้ำนะ
ใส่ครับ
ไหนเดินมา
เอาไป
จะไปอาบน้ำต้องพูดว่าไงนะ
เจ้าดัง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 
ไม่ใช่แล้ว
เอาหยิบขึ้นมาครับ บอกพ่อพ่ออาจจะน้องพี
พี่บอกว่าพ่อก่อนมาจะไปอาบน้ำพูดว่าไง
จะไปดูกูไหนไปเลยนะ
ไม่ได้เรื่องแล้ว
ไปอะไรนะ
พี่ทีออกไป ออกไปครับ
พี่ต้องพูดว่าอะไรนะ
พี่ออกไปครับจะดูสิ่งไหม
พี
ออกไปค่รับ พระพี่พระพี่บอกว่าพ่อว่าไปอาบน้ำก่อนนะเร็วมันมีจะได้พาไป
เจอนะ
พี่พีครับ ออกไปครับ
ฉันนี่จะเปิดนี่นะ
อะไรของหนูเนี่ย
อะไร
พี่ทีมามานั่งดีกว่า มานั่งรอมานั่งรออ่ะ
ไป ไปไป
อ่ะไหนจะไปไหน
จะไปอาบน้ำจะไปอาบน้ำที่บ้าน
บอกพ่อพ่อว่าไปอาบน้ำก่อนนะ
อากู จะไปอาบน้ำที่บ้านอากู
ไปบอกพ่อพ่อก่อน
อ่า
บอกพ่อพ่อก่อนไปอาบน้ำก่อนนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่อยู่นะ
โอเคลูกไปไปเถอะไปเถอะไปไปบ๊ายบายโชคดีนะ
ไม่อยู่ สวัสดีนะบ๊ายบาย
พี่ทีบอกโชคดีนะ
ดีนะ โอเค จีจี
ครับ
จีจีจี